นะครับ คุณอ้วนป๋าผมคงไม่มาไม่มาจองศาลานะ
ครับก็
ไม่มีใครมาจองว่าเจอกันศาลาสามไม่ไม่มีเลยนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วป๋ามาทำตามคำพูดทุกอย่างแล้ว
เอาละในฐานะที่
ตอนนี้ก็อยากจะฝากบอกคนที่
อ่า ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อ่า
อยากจะ ตอนเนี้ย ไม่มีใครอยากจะเดินมาวัด
อืม
ทุกคน มาอีกทีก็ต้องให้คนอื่นยกมาแล้ว
อืม
อุ้มมาแล้ว ใส่โลงใส่ถาดมา
คือแบบทำนองว่าไม่ไม่ค่อยมีใครทำบุญกันไม่มาวัดทำบุญกัน
นะครับถึงตอนนั้นก็ ไม่มีครับไม่มี ก็อยากจะตอนที่ ทำบุญได้ตอนนี้ก็อยากให้มาร่วมกันทำบุญก่อน
อืม
เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้า จะเป็นยังไง
อืม
เราจะ พรุ่งนี้กับชาติหน้ามันเท่ากัน
อืม
นะครับ
เคยมี
ไม่รู้อะไรจะมาถึงก่อน
มีเคสที่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวลูกมาอะไรอย่างงี้ไหม
มีครับบางที
เหรอ
ยังไม่พ้นหนึ่งเดือน
เออ
พ่อตาย อีกสิบห้าวันเมียตาย
อืม อืม
นะครับ แล้วลูกผมเจอหน้าเขา ผมก็เห็นรู้สึกถึงความรู้สึกของเขาอะ
อืม
ว่าเขาสูญเสียมันมันใกล้กันมาก
อืม
มันใกล้กันมากเกินไป บางทีคนเราอาจจะรับไม่ได้
เขาคือเขาอาจจะเกิดมาคู่กันนะต้องต้องตามไปทำ
เออหนีกันไม่แค่สิบกว่าวันเองอะ
อืม
เรายังจำหน้าเขาได้อยู่เลย ว่าคนนี้เอ้า พี่คราวที่แล้วพี่ก็ยังมางานศพแล้วพี่มางานใครอีกอ้าวก็บอกงานแม่เขาคราวที่แล้วงานพ่อ
อืม
พ้นกันไม่แค่ สิบห้าวันเอง
อืม มีเคสที่แบบ
เสียเสียไล่ตามตามไปเลย
มีเคสที่แบบนึกไม่ถึงไหม ว่าไม่น่าจะอะไรเงี้ย
นึก ก็มี ก็อย่างที่ เป็นแอร์โฮสเตส
อืม
อยู่ๆก็นอนหลับตายไปกลางคืนก็ก่อนนอนก็ไปนวดไปสปา ก็ขึ้นไปนอนก็ยังโทรคุยกับพ่อกับแม่เขาอยู่เลย
อืม
พ่อกับแม่เขาเล่าให้ฟังที่ต่างประเทศ
อืม
นะครับ แล้วก็นอนหลับไม่ตื่นมาอีกเลย
อืม
บางคน ก็ ร่างกายแข็งแรง
อืม
นะครับ ดูแข็งแรงตัวใหญ่ ทำงานก่อสร้างอะไรเงี้ยนะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยแหละ
อืม อืม
ก็ ขับรถกระบะไปรับลูกชายที่โรงเรียน
อืม
ก็ ปวดท้องเข้าห้องน้ำแวะเข้าปั๊มน้ำมัน
อืม
ให้ก็สตาร์ทเครื่องไว้ให้ลูกรอบนรถ
อืม
ตัวเองก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ไปลื่นล้มในห้องน้ำศีรษะฟาดพื้น
อืม
เสียชีวิตลูกก็ไม่รู้รอพ่ออยู่บนรถ บางทีเราฟังเหตุการณ์พวกนี้เราก็
อืม
ไม่รู้จะว่ายังไง
พรุ่งนี้อาจจะไม่มีกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมแต่ประมาท
พรุ่งนี้กับชาติหน้ามัน
ใกล้กัน
ไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน
อืมอย่าประมาท
นะครับในทุกวันนี้ก็ใครที่ยัง ขอให้ทำบุญไว้เยอะๆวันข้างหน้าเราไม่รู้เราจะเป็นยังไง
อืม
นะครับ ในช่วงวันนี้ขอให้ทำบุญทำทานเอาไว้ละกัน เป็นเสบียงบุญไว้ก่อน
ถึงคนอื่นจะทำให้ก็ตามก็ยังดีกว่าเราครับก็ดีกว่ามันก็เราทำเองดีกว่าไง
ใช่เราทำเองดีกว่า เหมือนกับเรากินข้าวอ่ะ
อืม อืม
เรากินเองก็อิ่มเอง
อืม
เราไปกินแทนคนอื่นไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็อยากให้เป็นทำนองนี้
ขอบคุณมากครับถ้าเกิดมาวัดนวลจันทร์เจอพี่อ้วนแน่นอน
ครับ ก็ถ้ามาแบบว่ามีคนยกมาหิ้วอุ้มมาแล้วก็ต้องเจอผมแน่
ก็ไม่เจอ
ถ้าอยู่ในในหีบในหอแล้วต้องเจอผม
โอเค
ไม่ว่า
แต่เราก็บริการเต็มที่ใช่ไหม
จะมาศาลาไหน ก็เราก็ช่วยทุกงานอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ได้เจอได้เจอกันเห็นความสูญเสียมา กับไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มวัยรุ่นวัยสาววัยเด็ก สองขวบขวบหนึ่ง
ทุกทุกวัยอ่ะนะ
ยังยังไม่มาเป็น ยังไม่คลอด
อืม
มาจากโรงพยาบาลเป็นชิ้นเนื้อเป็นก้อนเนื้อ
อืม
ก็มาใช้ที่นี่ เราเห็นความสูญเสียมาเยอะ
ไม่หรอก
ทุกวันนี้ก็เลยอยากจะบอกคนทุกคนที่
อืม
ยังประมาทในชีวิตอยู่ อยากให้ อ่า ตั้งสติทำอะไร ด้วยสติ นะครับอย่าประมาทในชีวิต วันข้างหน้าเราไม่รู้เราจะเป็นยังไง
อืม
ขอให้วันนี้ตั้งสติและทำให้ดีนะครับ
แต่ผมว่าจะไม่ใช่มาข้างหน้าแค่ชั่วโมงนาทีข้างหน้า
ก็ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันยังไม่รู้นะครับ
ชั่วโมงข้างหน้าก็ยังไม่รู้เลย
อุบัติเหตุมันมีได้
แต่จริงแล้วพี่อ้วนก็ไม่อยากจะเจอใครที่แบบมัดหามานะไม่อยากเจอ
ผมผมก็ไม่อยากเจอใครแต่ว่าผมก็
อยากเจอมาคุยอย่างนี้ดีกว่า
ต้องเจออยู่ดี
ไม่มาเจอมาคุยกันอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ก็
ไม่ใช่มาแล้วเงียบไม่คุยอย่างเงี้ยก็
อ่ะ
มันก็มีแต่ความเสียใจ
อยากให้มามาทำบุญไว้ก่อนแต่ทะเบียนบุญไว้ก่อนแล้วกัน
อืม โอเค
นะครับ
อ่ะชื่อจริง
อ่ะ นายจักรพันธ์ครับ
นามสกุล
ทองดอนเหมือน
อยู่ที่วัด
วัดนวลจันทร์
โอเคศาลาทุกศาลาใช่ไหม
ศาลาหนึ่งสองสามสิบเอ็ด
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อ่ะเก็บของ
<laughs>